องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO เปิดเผย ในรายงานการคาดการณ์อัตราการจ้างงานทั่วโลกประจำปีว่าแนวโน้มความต้องการแรงงานในตลาดโลกจะยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วอันเป็นผลมาจากสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ซบเซาจากวิกฤตการเงินในยุโรปและสหรัฐอเมริกาโดยอัตราการว่างงานทั่วโลกในปีนี้จะเพิ่มมาอยู่ที่ร้อยละ
Recovering from what has been the largest
6.9 หรือคิดเป็นจำนวนประชากรโลกกว่า 225 ล้านคน นอกจากนี้ ILO ยังคำนวณว่ารัฐบาลนานาชาติจำเป็นจะต้องสร้างงานกว่า 600 ล้านตำแหน่งภายใน 10 ปีข้างหน้าเพื่อรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นโดยในขณะนี้ประชาชนที่อยู่ในสถานะว่างงานหรือยากจนมีจำนวนมากกว่า 1,100 ล้านคนทั่วโลกและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆโดยกลุ่มประชากรที่ได้รับผลกระทบจากภาวะว่างงานมากที่สุดก็คือกลุ่มวัยรุ่นอย่างไรก็ตาม รายงานดังกล่าวระบุว่า
stimulus measures that were put in place by the G20 countries
ประเทศกำลังพัฒนาที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่
saved or created 21
โดยเฉพาะในภูมิภาคลาตินอเมริกาและเอเชียตะวันออกจะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มอัตราการจ้างงานเฉลี่ยทั่วโลกเนื่องจากกลุ่มประเทศดังกล่าวไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปัจจุบันมากนักและมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างยั่งยืนครับ